อ่าครับรอบบ่ายครับนี่กำลังใส่เหยื่อตกปลานะครับเราจะไปไหลเบ็ดกันต่อนี่สองลำครับ มาหลบล่ม
ตะวันแดง
ที่แพนะครับเนี่ย
เห็นแล้วตะวันแดงห้องแถวทางไกลแล้วละ
อ่า เป็นไงเนี่ยพ่ออยู่บ่ลำนะ พ่ออยู่บ่ เบิ้งเบิ้งเอาในนี่มีเพียบครับนี่เหยื่อ
มา เอฟ ซี มาเอาหมู่บ้านที่ เอฟ ซี มาถาไล่หมดเลยเนาะ
นี่ <laughs> อ่ะเด้อเด้อโทษเด้อ เอ้า
เอฟ ซี มาถาไล่ว่าผิดบังเหมือนไงเลย มาเสียวผิดผิดบังเลย
เออ นี่ครับเหยื่อ สูตรเย็น เราใช้ทั้งสองสูตรเด้อนี่ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันรอบบ่ายครับ ไปครับเคลื่อนตัวออกจากแพแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวไปไหลเบ็ดกันต่อนี่เห็นบ่เหยื่อรับทราบอยู่พุ่น มาครับ เราข้ามมาฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปปลาวเราแล้วนะครับนี่ มันไหลเรือฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แม่นบ่ กำลังมองหาจุดนะครับนี่เข้าเขตสปปลาวเราแล้วนะครับนี่
แบบไหนเสียแบบพันกันไปนำกันบ่
ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งไทยครับนี่เขาขามมาหาปลาอยู่ฝั่งลาวครับ
เอาแบบพันไปนำกันบ่
นี่สหายอีกลำก็อยู่กลางแม่น้ำโขงครับเนี่ย ไป มาเบิ่งกันปลาฝั่งลาวสิตัวใหญ่ปะ ไปแล้วหินก้อนแรกตุ๋มลงไปแล้วนี่ นี่นะครับวิธี ไหลเบ็ดเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นครับไหลเบ็ดแบบโบราณ ปล่อยเหยื่อลงไปอ่า เห็นไหม นี่ปล่อยเหยื่อลงไป เรือยังไหลเด้อครับนี่บ่แม่นเรือนิ่งๆเด้อนี่ เรือยังไหลไปเรื่อยๆเด้อนี่ เอามาไหลเบ็ดฝั่ง ประเทศลาวครับตอนนี้ นี่ทิ้งเหยื่อลงไปเรือไหลไปเรื่อย กว่าเขาจะดึงเอาปลาขึ้นมาก็พูนพูนละครับประมาณกิโลครึ่งถึงสองกิโลครับนี่ ไหลคู่กันไปเลยนี่ตะวันแดงสองลำนะครับนี่ อ่า เบ็ดทั้งหมดสี่สิบตัวเด้อแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้ปลากี่ตัว อ่ะใกล้หมดแล้วนะครับเบ็ดนี่ เหลือสองสามตัว อยู่ฝั่งลาวเด้อนี่พี่น้องเด้ออยู่ฝั่งลาวเด้อนี่อ่า อ่าหินก้อนใหญ่ลงไปแล้วครับนี่ อ่าโอเคแล้วมาลุ้นกัน นี่วิธีการไหลนะครับปล่อยเชือกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดตะกร้านั่นแหละครับนั่นอ่า อีกพายไปอีกเออ พุละแถว แถวนั้นแถวนั้นปลาใหญ่หลายฝั่งลาวนั่น เออหันละ เอาอีกเอาอีกเข้าไปอีก แล้วครับเกิดปัญหาแล้วครับรอบนี้ นี่ เราจะดันเรือช่วยเด้อ หินไปคลองแล้วครับพี่น้องนี่เห็นบ่นี่เลยพันเสือกเรือไว้กับเรือแก้ปัญหาครับ อ่ะ มาลุ้นซอยกันว่าหินจะหลุดออกจาก ซอกหินใต้พื้นน้ำโขงบ่ ลุ้นกันเบิ่งครับสิได้โตปลาบ่ นี่แหละครับคืออุปสรรคนะครับอ่าให้ดูวิธีแก้ปัญหา ไต่กำลังออกซ้ายครับเข้าฝั่งลาว หลุดบ่เฮ้ย หลุดยากอยู่ดอกแนนอิงติ่งปะนี่อ่ะ มาดูหัวเรือครับถ้าหัวเรือยกแสดงว่าหลุดไม่หลุดก็ขาด แล้วมาลุ้นกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่าอ่าแค่นั้นแหละครับ เอาดันดันดัน ดัน อ๋อ บ่น่าเลยสายนี่ อุตส่าห์มาลุ้นมองปลาใหญ่ เอาดัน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 อึดอึดหลุดหลุด หลุด หลุดหลุด ดันเบาๆอ่ะหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วเฮ้ยอ่ะ ลุ้นกันว่า หินถ่วงจะขาดไหมนะครับอ่า เฮาว่าบ่เหลือ ขาดมันบ่ อ่ะเรือปินลงข่วงลงข่วงแล้วครับพี่น้องบาดเนี่ย เรือหมุนแล้ว ต้องชำนาญนะครับอ่า นี่แหละครับวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย รุดอยู่ดอกนะเฮ้ยเนาะ ยังอยู่บ่หัว มันมาของใหม่อีกบ่นะ อ่ะ เอาใจ ซอยสหายกันครับ ว่าหินสิรุดบ่ อ่ะเอาใจช่วยครับ อ่าแล้วหินก้อนแรก หินก้อนแรกขึ้นมาก็รุ่นป้ารถเท่านั้นตัวบาทนี่แม่นบ่ล่ะ อืม ของยังอีกบาทนี่เอา มันถือของใหญ่บ่เฮ้ย เอาก๊อกสองอีกครับ หินไปคลองอีกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ก้อนแรกขึ้นมาได้ละก้อนสองยังอีกอยู่ยังติดอยู่ใต้พื้นแม่น้ำโขงอีก ถ้าติดปลาก็คืออยู่ในนั้นละปลาก็ได้บาทนี่อ่ะเอามาเอาใจซอยกันครับเบิ่งเรือ มันดูดเรือลงไปเรื่อยครับนี่ เห็นบ่ครับเนี่ยหัวเรือดิ่งดิ่งดิ่งลงเรื่อยแล้วเนี่ยอ่ะ ต้องใช้ความชำนาญนะครับนี่อ่ะ ค่อยๆทำให้หัวเรือมันยกขึ้นมาให้ได้ครับอ่ะ อ่ะหลุดละหลุดละอ่ะโอเคหวังว่าปลาจะยังอยู่นะครับหวังว่าหินจะไม่ขาด เดี๋ยวสหายก็จะมาจากหลังเรือเด้อ รุ่นซอยกันพี่น้อง สายเจอปัญหาแบบนี้มันสิมีโตปลาบ่ ห่วยเที่ยวนั่นก็จังสี่ตัวแม่นบ่ล่ะ <coughs> ของแบบนี้แหละเจอของใหญ่ฮะอ่า นี่ สายเบ็ด ขาดมันบ่หิน
อืม
อ่า
แต่งเบ็ดใหม่แล้ว
อ่า สายเบ็ดก็ขาดฉะนั้นปันพืชหมดแล้วนี่มองของใหญ่นี่
ดูด้วยเบิดเลย
อ่ะจึงมาลุ่นซอยกันพี่น้องนี่ เบ็ดขาดเบิดเลยหลุดเบิดเลยคุณนะ อุ้มหลุมอยู่โอ้ นี่แหละครับปัญหาขนาดว่าชำนาญแล้วเด้อนี่พี่น้องเด้อ เอเล่เลยนี่ เอาเบิ้งปลาสิติดมานำอยู่บ่ ถ้าติดมานี่ถือว่าโชคดีแล้วครับนี่ เพราะว่าเคยอยู่นะครับอ่า มีปัญหาแบบนี้แต่ยังได้ตัวปลาเยอะพอสมควรอยู่ ลำโน้นไปถึงนู้นเลย อ่าไกลครับ สายตาเปล่ายังมองไม่เห็นซูมแทบจะไม่เห็นผุนน้อยๆไกลจากนี้ตกประมาณสองกิโลกว่าครับ อ่าพี่น้องว่าสิมีปลาบ่นี่ เกิดปัญหาแบบนี้เอเล่เลย สิได้ปลาบ่มาลุ้นเบิ่งครับ อ้อ เละตุ้มเปะ สิได้กลับเขาแพไปซ่อมเบ็ดใหม่ได้แบบนี้ บ่กลับเขาแพกันนี่เนาะ หาโฮมแถวนี่เนาะเนาะ แถวฝั่งลาวนี่ล่ะ ขออนุญาตหาปลาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ